และพิธีกรสายข่าวบันเทิงแจ๊กกี้ แจ๊กกะรีนขอบคุณพี่พลอยเบลล่ามากๆ ที่ชวนร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้ และเรียกว่าผ่านพ้นกันไปแล้วกับการทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี ปิดทองคำแท้เต็มองค์ สมเด็จพระนางพญาองค์ใหญ่วัดราชบูรณะ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งก็ได้นางเอกสายบุญเบลล่าราณี เป็นประธานในพิธีดังกล่าว เรียกว่าท่ามกลางแฟนคลับและคนบันเทิงต่างร่วมงาน ร่วมบุญกันอย่างอบอุ่น แถมงานนี้พิธีกรสายข่าวบันเทิงอย่างคุณแจ็คกี้ ก็ได้เปิดภาพคู่เบลล่าราณี ขอบคุณ โดยเจ้าตัวได้ลงข้อความว่า ขอบคุณน้องเบลล่ากับพี่พลอยมากนะคะ ที่ให้มาร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคีก็ให้มาทำข่าวที่วัดราชบูรณะจังหวัดพิษณุโลกในครั้งนี้ ทราบว่าน้องเบลกับพี่พลอยตั้งใจมาก อยากให้กุศลครั้งนี้ส่งเสริมให้ทั้งน้องเบล พี่พลอยสุขสมหวังทุกประการนะคะ ใดๆดีใจที่วัดได้พัฒนา แล้วก็มีสถานที่ให้คนได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นด้วย สาธุสาธุ อนุโมทนาบุญกันนะคะ ปอลอแม่นายสวยออร่ามาก อยู่วัดนี่ไม่กล้าแซวฮ่าฮ่าฮ่า เรียกว่าหลังจากคุณแจ็คกี้แชร์โพสต์ออกไป ท่ามกลางแฟนๆแห่ร่วมอนุโมทนาบุญ และต่างชื่นชมความสวยของทั้งคู่กันเยอะเลยทีเดียวล่ะค่ะ